ไปดีเด้อมาทีนะข้นแบบ่ให้บดป่าน กีเด uh, anyway, um, ้อามนองควานกปานราดี้อี่้บ้านเรียวเถ็นะเเด้อม่สุลูกเลือกกือหวปานแค่ คีแมนอ๋ออ๋อพีซีแมนขอโทษเลยไล่เด้อก่อนไปก่อนทิ่เบียดก่อนเราทำงานดูดันอ๋อนหน่อย

và qua xe bột bốn chìm đuôi chìm đuôi ăn đuôi ăn đuôi ăn đuôi mà đuôi đuôi mà Gue se referred na Lezak 大家好，我们这边。嗯，不错。

ไรนี่กะขอจบเพียงสัมนียเด้อขอขอบใจอันพี่แนนเนาะแล้วก็ใหญ่น้องไอใาญ่น้องไอไอไอคิวแล้วก็ใจเพื่อนเพื่อนทุกทุกฐานเนาะที่ขออ่าวมามันจเหมือนใจแบกเที้ยนเนาะขอบใจหลายๆเด้อวาเพียกนกะสิข้อลงสัมเด้สอสัมเนียเนาะว่าสิแดียวกะสิฟ้า ับประทานเรากินเขาแล้วก็สีเปล่าไปเบียดขอบใจลิญไล่เด้อในมะอื่นเนาะเบาพีวโมเลกุโอเลกุลเบาเพียงจิตกมปลาส่วนใส่ไข่หมดแดงให้เบิ่งเนาะสำหรับในนี้ก็ขอขอบใจเด้อหคงอีฟซีทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะลำลวยลำลวยขอขอบใจ